เกรดดินนะฮะดันดินดันดินดีกว่า เนี่ยเต็มเต็มใบเลยฮะเกียร์หนึ่งนะฮะ
ตามคำสัญญา สิมาหาเมียแต่เว้น แต่แล้วมีเรื่องจำเป็น เห็นใจหลายแน่ควรยืนเด้อเห็นใจหลายแน่ควรยืน
นะครับกับสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแทรกเตอร์โดมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับแทรกเตอร์โดม Channel นะครับวันนี้พามาดู L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP เกรดดินนะฮะดันดินดันดินดีกว่า เนี่ยเต็มเต็มใบเลยฮะเกียร์หนึ่งนะฮะ โอ้ดินตัวนี้ดันดันเยอะแล้วนะเนี่ยดันมาเยอะแล้วดันเทลงสี่กองนะฮะ นะครับ แมน นะครับเดี๋ยวกอง นิดเดียวครับนี่มันเป็นหินส่วนมากนะครับแต่ดินสวยนะนี่ดินสวยอยู่นะฮะ ลูกลังหรือเปล่า ไม่รู้เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้แต่ตัวนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นดินเหนียวๆแล้วนะฮะนี่ วันนี้ถอดเครื่องอัดฟางอีกเหมือนเดิมครับ ใส่พานสีมาแล้วครับวันนี้ อือหือ เอาละฮะ โอ้ โอ้ผ่ากลางเลยฮะ อ้าวล้อลอยเฉยเลย มันกดทางด้านเดียวนะฮะ โอ้ นี่ครับ แต่ว่าใส่พานสีมันก็ดูดีอีกแบบหนึ่งนะ ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งนะ พานสีรถผมนี่เจ้าของเดิมเขาไม่ได้ทำงานหนักนะครับ ดูจากสกีใต้ใต้ผานนะครับใต้ใต้ขาของผานตัวนี้นะฮะ แล้วก็สีข้างๆนะครับข้างๆอ่าคือตัวนี้นะครับหลังคำว่าตราช้างในตรงนี้นะฮะ อ่า ตัวนี้ก็ที่ที่เรามาดันนะที่เดิมฮะ ที่อ่าที่เราจะปลูกคอกฟางนะครับ นี่ครับฟางก้อนของเรา เริ่มจะหมดไปแล้วฮะ ลูกค้าสั่งพันก้อนก็ไม่มีนะครับก็ไม่ได้ไปส่ง <laughs> นะฮะ แรงรถเยอะมาเนี่ย แต่ถ้าภาคภูมินะครับแต่ว่า ก็คือมันต้องใช้แรงเยอะนะ เพราะว่าไปสามคนก็คือต้องใช้แรงเพิ่มมาจาก แต่ว่าถ้าไปดันดินเนี่ยก็ ไป ไปมาได้แล้วดีนะ ไปแล้วก็ยังไม่หมดนะไม่ใช่น้ำหนักตัว แล้วก็เบาเบากว่า ไม่ได้สลับ นี่ครับมีแต่ดอกเต็มๆนะ ไปนะ คุณผู้ชมครับเริ่มแต่งนะฮะ
ตอนนี้ก็จะพอแล้ว
ยาปาก นี่ครับ นี่ครับมากับน้องสาวครับเกล เกลสวัสดีค่ะเจ๊ไหน
แต่
คนนา <laughs> ลูกลูกสาวพี่ชายผมครับ นี่ครับ ก็เริ่มแต่งดินตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะฮะ อ่ะก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแทรกเตอร์โดมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมี กำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับหากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณครับ นี่ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ